นะนำแม่บ่ในเรื่องพันธุ์ว่าสิใช้พันธุ์นั้นพันธุ์นี้ มีคนแนะนำบ่
ค่ะ
มีคนแนะนำแม่ว่าต้องใช้แปซิฟิก 789 หรือจั่งใด
ปกตินั่นสิใช้ 303
โอ้
พอใช้ 303 แล้วเฮาสิปลูกซ้ำกันบ่ได้
โอ้
เพิ่นว่าถ้าปลูกซ้ำกันแล้วมันบ่งาม
มันบ่งาม
จ้า ก็เลยเอาพันธุ์ใหม่มาใส่
ครับ
เออ
แม่ก็เลยเลือก 789 มาใส่เนาะ
เออ เลยเป็น 89 บาดนี้คือรุ่นนี้ออก รุ่นนี้ออกก็สิเอา M16 มาใส่บาดนี้ หน้าแล้ง
CP
CP
เปลี่ยนไปอีกเลย
จ้า โอ้ เปลี่ยนเรื่อย
ๆ คือบ่ให้ซ้ำกันเลยเนาะ
บ่
ให้เปลี่ยนพันธุ์ใหม่ไปเรื่อยๆ
จ้า ถ้าซ้ำกันแล้วมันแบบว่าข้าวโพดมันบ่งามคือเก่า
อันนี้เพิ่น
ถ้าปลูกซ้ำกันดี
อันนี้พวกผู้มีประสบการณ์เว้าสู่ฟังบ่
จ้า
ว่าผู้เพิ่นเฮ็ดมาก่อน เพิ่นว่าต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
จ้า
อ๋อ
หน้าแล้งนี่คือ M16
หน้าแล้ง M16
จ้า
อ๋อ แต่ว่าหน้าฝนเพิ่นแนะนำให้เป็นแปซิฟิก 789
จ้า
สวัสดีครับพี่น้อง เกษตรอีสานคนรักป่า พ้อกับพี่น้องนะครับ วันนี้พามาชมข้าวโพดคือเก่าครับ เป็นแปลงใหม่นะครับ แปลงนี้เพิ่นเพิ่งปลูกปีแรกนะครับ แต่ก่อนหม่องนี้เพิ่นจะปลูกมันนะครับ เดี๋ยวนี้เพิ่นเปลี่ยนมาเป็นข้าวโพดนะครับ ต้องมาถามแม่เพิ่นว่าที่มาที่ไปจั่งใดคือได้ปรับเปลี่ยนมาปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับผม สวัสดีครับคุณแม่ครับ
ครับ
ครับผม แนะนำตัวกับพี่น้องเขาแน่
<laughs> คือแม่โบ
ครับผม บ้านใดครับ
บ้านนาหอม
บ้านนาหอมเนาะ
นาหอม
แม่ปลูกข้าวโพดทั้งหมดจักไร่อยู่นี่
3 ไร่
3 ไร่ แม่เลือกใช้พันธุ์ใด
กะ ตัวนี้มัน 789
แปซิฟิก 789 เนาะ
จ้ะ
ปลูกใส่ไฮ่นาเลยนะครับ
ครับ
ตะกี้หม่องนี้มันเป็นหยังตะกี้
เป็นไฮ่
เป็นไฮ่บ่
เป็นไฮ่ แต่ว่ามันก็เป็นนากระเทินตะกี้ แต่มาเฮ็ดทีแรกก็ใส่ข้าว ปลูกข้าว
ครับ
บาดนี้หมู่เขาพาปลูกมันก็ปลูกมัน
เออ จากข้าวเปลี่ยนมาเป็นมัน
มันเน่าก็เลยปลูกข้าวโพด
ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นข้าวโพด
เออ
เป็นจั่งใดเฮ็ดข้าวโพดปีแรก ผลผลิต
ก็มันก็บ่ทันเคยเฮ็ดเนาะ
ครับ
มันก็บ่ทันได้แล้ว มันก็ได้อยู่ ปีแรกนั่นได้ 20,000 กว่า
ครับ
กับอันปลูกตามขะเยอว่าซั่นซะ
ไผแนะนำแม่บ่ในเรื่องพันธุ์ว่าสิใช้พันธุ์นั้นพันธุ์นี้ มีคนแนะนำบ่
ค่ะ
มีคนแนะนำแม่ว่าต้องใช้แปซิฟิก 789 หรือจั่งใด
ปกตินั่นสิใช้ 303
โอ้
พอใช้ 303 แล้วเฮาสิปลูกซ้ำกันบ่ได้
โอ้
เพิ่นว่าถ้าปลูกซ้ำกันแล้วมันบ่งาม
มันบ่งาม
จ้า ก็เลยเอาพันธุ์ใหม่มาใส่
ครับ
เออ
แม่ก็เลยเลือก 789 มาใส่เนาะ
เออ เลยเป็น 89 บาดนี้คือรุ่นนี้ออก รุ่นนี้ออกก็สิเอา M16 มาใส่บาดนี้ หน้าแล้ง
CP
CP
เปลี่ยนไปอีกเลย
จ้ะ โอ้ เปลี่ยนเรื่อย
ๆ คือบ่ให้ซ้ำกันเลยเนาะ
บ่
ให้เปลี่ยนพันธุ์ใหม่ไปเรื่อย
จ้ะ ถ้าซ้ำกันละมันแบบว่าข้าวโพดมันบ่งามคือเก่า
อันนี้เพิ่น
ปลูกซ้ำกันดี
อันนี้พวกเพิ่นมีประสบการณ์เว้าสู่ฟังบ่
จ้ะ
เพราะผู้เพิ่นเฮ็ดมาก่อน เพิ่นว่าต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
จ้ะ
อ๋อ
หน้าแล้งนี่คือ M16
หน้าแล้ง M16
จ้ะ
อ๋อ แต่ว่าหน้าฝนเพิ่นแนะนำให้เป็นแปซิฟิก 789
จ้ะ
เพิ่นว่ามันผลผลิตมันสิดีนะครับ
โอ้ย มันแม่นอยู่บ่
ข้าวโพดที่แม่ปลูกนี่
โอ้ บ่แม่นเด้
ฮะ
ตัวนี้ M26 แหม
แน่
ลืมข้าว
นี่บ่
เออ ลืมข้าว ตัวพุ่นจะ 789
โอ้ แม่มีหลายแปลง
ตัวที่เกี่ยว เออ เออ
แม่มีหลายแปลง
เออ ตัวนี้ M16
นี่บ่ ที่เห็นอยู่ตัวนี้
ลืมข้าวไป เออ
CP M16
CP M16
โอ้ แม่มีหลายแปลง
M26 ตัวนี้
ครับ M26
ตัวนี้ เนาะ เอาตัวนี้ออกแล้วก็สิใส่ M16 บัดนี้
โอ้ มันมีหลายเบอร์
จ้ะ M16 น่ะมันสิทนหน้าแล้งเขาว่า
ครับ แต่ว่าหน้าฝนนี่แม่ใส่ CP M26 เนาะ ตัวนี้เนาะ
M26 ตัวนี้
เออ ผมก็เบิ่งอยู่ เบิ่งใบเบิ่งหยังมันอยู่ ผมก็ว่ามันแม่นอยู่บ่
เออ แม่นแม่น เอ้ย แม่ก็ลืมคือกัน
ต้นมันสิเป็นลักษณะนี้เนาะ
M26 ตัวนี้ M26 เออ ครับ ลืมข้าวไป
โอ้ ระยะที่แม่ปลูกนี่ประมาณ 60 นะแม่เนาะ นี่ระยะที่แม่ปลูกนะครับ
โอ้ย แม่ก็ลืมคือกัน โอ้ย ขอโทษเลย
ผมว่ามันอยากห่างแน่เด้ที่แม่ปลูกนะ ตอน
แบบบ่ อันแขว
แขวจะแขว
แขวอันนั้นมันบ่ลงฮูหนึ่ง
หกบ่
ค่ะ
โอ้ มันบ่ลงฮูหนึ่ง
จ้ะ
หกแขวหรือเจ็ดแขว
มันเจ็ดแขวหรือแปดแขว
เจ็ดแขวแล้ว แต่ว่ามันบ่ลงฮูหนึ่งมันจะเป็นขัน
เออ มันจะเป็นว่างๆไปอยู่ตัว
เออ มันเป็นว่างๆไปนะครับ
อันเอาไปให้ช่างเฮ็ด ช่างบ่อยู่ตอนนั้น
อ๋อ
ก็เลยสุกเลยแต่ว่ามันพอได้ก็สุกเลย
ครับ สองฝั่งเลยบ่แม่ ตัวนี้ก็คือพันธุ์เดียวกันแม่นบ่นี่
พันธุ์เดียวกัน
เออ งามดีเลยผมว่าพันธุ์นี่
ลืมข้าวไป
เหมาะกับหน้าฝนเนาะ อันนี้ CP M26 เด้อครับนี่ บ่แม่นแปซิฟิก คุณแม่เพิ่นเฮ็ดหลายแปลง เพิ่นสับสนนะครับ นี่เพิ่นเอามาใส่
ถ้าได้ใส่ขี้ไก่นี่แฮงงาม
บ่ ตอนปลูกใหม่ๆนี่แม่ใส่ขี้ไก่หลายบ่เนี่ย ได้ใส่อยู่บ่
แม่บ่ได้ฮองพื้นขี้ไก่ แม่ฮองพื้น อันฮองพื้นปุ๋ย ปุ๋ยฮองพื้น
ปุ๋ยเลย เอาปุ๋ยใส่เลย บ่ได้ขี้ไก่ใส่
จ้ะ บ่มีเงินซื้อขี้ไก่เด้
อยู่นี่จักไร่ก่อแม่ทั้งเบิดนี่
ตัวนี้บ่
ต้นนี้ ต้นนี้ล่ะ
ตัวนี้นี่ 3 ไร่กว่า
3 ไร่ แม่ใส่ปุ๋ยหลายปานใดตอนแรกฮองพื้น
ปุ๋ยก็บ่ได้ค่อยใส่หลายแล้ว มันบ่มีเงินซื้อเนาะ
แต่ว่ามันก็แหล่ดี
ปุ๋ยนั่นรอบมื้อนึงหันใส่เบิด อัน ปุ๋ยหมากกันสอบหนึ่งกับยูเรียสอบหนึ่ง
ครับ
ผสมกัน
แต่ว่ามันโล่งดี บ่มีหญ้ามีหยัง แม่ได้ฆ่าหญ้านำบ่เนี่ย ได้ฉีดยาอยู่บ่
ค่ะ มียาฆ่าหญ้าพร้อม
อ๋อ เพราะว่ามันโล่งดีแฮงข้างล่างนะ มันเป็นแบบสะอาด แปลงสะอาดนะครับ นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ พันธุ์นี่ ที่แม่เพิ่นใส่ของ CP นะครับ ปลูกหน้าฝนต้นใหญ่
ถ้ามัน นะครับ ถี่แฮงหลายมันก็บ่ได้ฝัก ฝักก็บ่ใหญ่
สูตรของคุณแม่เพิ่นบ่ค่อยเน้นถี่นะครับ จะออกห่างๆ แน่ เพิ่นเน้นให้มันฝักใหญ่
เออ ห่างๆ อยู่ หม่องห่างก็ห่าง หม่องมันถี่มันก็ถี่อยู่
เป็นเทคนิคของแต่ละคนบ่คือกันนะครับ
มันลงบ่เสมอ โอ้ย ถ้าลงเสมอเนี่ย
บางต้นก็ บางหลุมก็สองต้นนะครับ ขึ้นนำกันเลย
เออ มัน นะครับ มันลงนำกันอยู่ลางเทื่อ มันสิมีหลายรุ่นตัวเครื่องสุก
ครับ พาพี่น้องเบิ่งนะครับ สูงแฮงหม่องนี้ครับ แสดงว่าดินคุณแม่นี่ดินดีเติบเลยครับนี่ ขนาดใส่ปุ๋ยบ่หลายเด้นี่ แต่ว่าข้าวโพดแม่แลปื้อๆ เลยนะครับ อันเรื่องพวกโรคแมลงนี่แม่มีหลายบ่เนี่ย
มีอยู่
พวกหนอนพวกหยังนี่
ก็หลายเป็นธรรมดาของมัน ธรรมชาติของมันนั่นล่ะ
ช่วงหน้าฝนเนาะ
หลายเทื่ออยู่
แม่ฉีดจักเทื่อนี่ ฉีดยาป้องกันหนอนจักเทื่อนี่
พ่อใหญ่ลาวฉีดจักเทื่อผู้นี่ มันสิสามสี่เทื่ออยู่
ครับ แต่ว่าก็เห็นร่องรอยอยู่ บางต้นก็มีฮอยนะครับ ใบเสี้ยว ใบอันนี้หยิกอยู่ครับนะครับ ที่เพิ่นพวกอันนี้มากินนะครับ ต้นสูงใหญ่สูงยาวนะครับ CP M26 ปลูกหน้าฝนนะครับ ให้พี่น้องเบิ่งคักๆ นะครับ ปุ๋ยที่ใส่ก็เป็นปุ๋ยของ CP เลยบ่แม่ที่ใส่
ของ CP คือกัน
อ๋อ เพิ่นให้ไว้ทุกอย่าง อันนี้เฮาเอาไปเอาเมล็ดพันธุ์กับพวกปุ๋ยมาก่อนบ่ จั่งเสียเงินให้เพิ่นบ่ หรือจั่งใด
จ้ะ เอานำเพิ่นล่ะ
อันนี้เฮาบ่ได้จ่ายเงินแม่นบ่
บ่
เพิ่นให้เอามาปลูกก่อน บัดเฮาขายข้าวโพดแล้วเฮาจั่งสิส่งคืนเพิ่น
จ้ะ
นี่คือข้อดีของข้าวโพด CP เนาะ
จ้ะ
เพิ่นมีเมล็ดพันธุ์ มีปุ๋ย มียาให้เบิด
มีเมล็ดให้ ยาก็มี มีเบิด ยาฆ่าหญ้า ยาฮอร์โมน
ครับ
ฆ่าเพลี้ยฆ่าหยังมีเบิด
ก็ถือว่าสะดวกสบายสำหรับไผสิปลูกแล้วก็บ่มีทุนเนาะ
มันหมุน
สามารถ เฮาต้องไปลงทะเบียนอยู่บ่แม่นี่ CP นี่
บ่
บ่ลงทะเบียน
แต่ว่าเลยลงอยู่ เขาเจ้าเอามานี่ก็ลงทะเบียนพร้อมมันล่ะ
หม่องนี้มันเป็นกลุ่ม เขารวมกลุ่มกันอยู่นี่บ่
รวมกลุ่ม จับกลุ่ม
โอ้ จับกลุ่มกัน
สามคน
สามคน
ค้ำกัน
สามคน
ค้ำกันเอาปุ๋ย
โอ้ สามคนค้ำกันเอาปุ๋ยเอายาเนี่ยบ่
จ้ะ
ค้ำกัน
จ้ะ
บ้านเพิ่นก็เอาเมล็ดพันธุ์เอาหยังมาให้เลย
เอามาให้
บัดขายแล้วก็
ขายแล้วก็คือว่าเอาหักให้เพิ่นเหลือเท่าใดก็จั่งเป็นของเฮา
โอ้ ครับ เพิ่นมารับซื้อเองบ่ CP นี่
ก็ที่แรกเพิ่นก็ว่าสิมาอยู่ จักจั่งใดก็บ่ทันฮู้อยู่
ครับ เฮาสามารถไปขายหม่องอื่นได้อยู่บ่ เฮาปลูกพันธุ์นี่ ได้คือกันแม่นบ่
ได้ ขายหม่องอื่นมันก็จั่งเอาเงินมาให้
เพิ่นบ่เกี่ยงเนาะ แต่ว่าขอให้เอาเงินมาคืนเพิ่น
จ้ะ
เออ นะครับ สำหรับ ผู้ใดที่ทุนบ่หลายเนาะ ก็สามารถ
ทุนบ่หลายก็จังซี่ที่เราก็เอา ก็สิใส่ปุ๋ยคักหนักหลายก็บ่มี เอาหลายๆ ก็หารบ่ได้หลาย มันสิบ่จุบเขาเจ้า
ครับ บัดนี้ถ้าเฮาจะติดต่อครับ อันเพิ่นน่ะสิติดต่อได้ ถ้าพี่น้องบ้านอื่นเพิ่นอยากปลูกพันธุ์ CP คือกันนะ
ก็หัวหน้าเพิ่นอยู่หั่นเด้
ไปติดต่ออยู่ศูนย์เพิ่นนี่บ่
นี่ล่ะ หัวหน้าหลีเพิ่นนี่
อ๋อ เพิ่นก็สิประสานให้ ถ้าเพิ่นมีเบอร์มีหยังพอได้พี่น้องติดต่อมา
ไปเอานำเพิ่นก็ได้
ครับ ครับ
ถ้าสนใจก็ไปเอานำเพิ่น
ครับ เดี๋ยวผมจะไปติดต่อไว้ เอาเบอร์มาฝากพี่น้อง ถ้า
เพิ่นแฮงให้หาให้อยู่
บ่
เพิ่นให้หาแบบ
ให้อยากได้สมาชิกหลายๆ บ่
จ้า หาสมาชิกให้หลายๆ
ครับ ครับ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเนาะ
จ้ะ
สำหรับคนมีทุนก็สามารถที่จะใช้ของ CP นะครับ เพิ่นมีหลายเบอร์นะครับ เพิ่นก็แนะนำแม่นบ่ครับว่า
แม่
พื้นที่ใดเหมาะกับพันธุ์ใดแน่
เพิ่นแนะนำ
นะครับ โซนนาฮ่อมนี่ส่วนมากสิเป็น M26 แม่นบ่
M26 กับ 303 เพิ่นสิใส่
กับ CP 303 สองตัวแม่นบ่
กับ M16
สามตัวนี่แม่นบ่ เพิ่นว่าเหมาะกับดินแถวนี้แม่นบ่ครับ
ก็แล้วแต่ไผมัก มักแบบใดนะ
ครับ อ้าว โอเค ไผอยากได้ของ CP ก็ติดต่อเข้ามานะครับ เดี๋ยวผมให้เบอร์พี่น้องไว้นะครับ ถ้าอยากได้เมล็ดพันธุ์ไปปลูก
แถวอื่นก็มาเอาหลายเด้
ครับ ทางอื่นก็มาเอาบ่แม่
มา พุ้นออกจากศรีสะเกษพุ้นก็มา
ศรีสะเกษก็มาเอาอยู่นี่
มา
โอ้ นะครับ ดีดีดีครับ
แต่ว่าเพิ่นเบิ่งระยะทาง ผู้ใดสิเอาก็เบิ่งระยะทางกิโลละ แบบว่าถ้าไกลเกินก็บ่ได้จังซี่นะ
ครับ
เพิ่นเอาเป็นโซนแบบหยังล่ะ โอ้ย บ่ฮู้นำดอก ก็ไปถามหลานชาย
ครับ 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 โอเคครับ มื้อนี้ขอบคุณ จ้ะ นี่แม่หลายครับ ที่พาเยี่ยมชมแปลงนะครับผม จ้ะ เป็นแปลงตัวอย่างอีกแปลงหนึ่งนะครับ จ้ะ ของข้าวโพดพันธุ์ CP M26 นะครับ นี่เพิ่นปลูกหน้าฝนนะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับ ของคุณแม่งามเนี่ยครับ งามงาม ขนาดว่าเพิ่นใช้ปีแรกนะครับ ปีนี้ปีลงปีแรกก็ถือว่าผลผลิตโอเคนะครับ
ห่างหรือถี่
ของคุณแม่บ่ จ้ะ ก็จะห่างแน่อยู่ครับ บางคนเขาก็สิถี่กว่านี้นะครับ
บ่มัก มันบ่มักถี่ที่ปัญหามันฝักน้อย มันก็บ่เป็น
นะครับ แม่เราเน้นห่างเพราะว่าเราอยากได้ฝักใหญ่นะครับ
<laughs>
บางคนปลูกถี่ฝักน้อย แต่ว่ามันก็จำนวนหลายกว่ากันนะครับ
โอ้ย บ่ได้เด้อ หัวหน้า
แล้วแต่ นี่ แล้วแต่คนเนาะ
นี่ มัก ของน้องสาวนี่ปลูกนี่ค่ะ
ครับ
นี่ตะเกียวแล้ว
ปลูกถี่หรือปลูกห่าง
โอ้ย ถี่
ได้อยู่บ่ เป็นได้บ่
บ่ถืกไร่ละหมื่น
แม่นบ่
จ้า
โอ้ นะครับ
มักถี่จังซี่ เห็นบ่น่ะ หม่องเพิ่นว่าให้ไปถ่ายนั่น แฮงถี่แฮงน่ะ
เออ ต้นถี่แฮง
เออ งามอยู่ แต่ว่ามันหักถี่
ครับ แสดงว่า
อย่าให้มัน
ต้องเปรียบเทียบกันด้วยเนาะ ระหว่างถี่กับห่าง อีหยังสิได้ผลผลิตหลาย
แฮงสิหลายก็ให้มันพอดีซะนี่ แม่นว่าพอดีซะนี่ บ่ห่างบ่ถี่
นี่ อันเรื่องระยะก็มีผลต่อผลผลิตเนาะ ระยะถี่ระยะห่าง พี่น้องก็เปรียบเทียบเบิ่ง เดี๋ยวผมสิเปรียบเทียบให้พี่น้องเบิ่งกันละ
เออ
ระหว่างแปลงปลูกถี่กับปลูกห่าง ปริมาณไร่ส่ำกันนะครับ ผลผลิตผู้ใดสิได้หลายกว่ากันนะครับผม โอเคครับ มื้อนี้พ้อกับพี่น้องส่ำนี้ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ